AI สรุปดราม่าเรื่องราวสุดช้ำของบอย ภิษณุกับธุรกิจแซลมอน เรื่องราวของบอย ภิษณุที่ตัดสินใจปิดฉากธุรกิจปลาแซลมอนที่เพิ่งเริ่มต้นไปได้เพียง 7 วัน ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล มีการพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง โดยมีทั้งผู้ที่ให้กำลังใจ และผู้ที่แสดงความเห็นที่แตกต่างออกไป การสรุปดราม่าครั้งนี้จัดทำขึ้นโดย AI เพื่อรวบรวมเหตุการณ์และวิเคราะห์ประเด็นที่ซับซ้อนที่เกิดขึ้น อย่างเป็นกลางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยบทความนี้มีความยาวประมาณ 700 คำตามที่คุณต้องการ จุดเริ่มต้นของดราม่าไม่ได้มาจากความล้มเหลวแบบทั่วไป แต่กลับมาจากความสำเร็จที่น่าตกใจ เมื่อบอย ภิษณุโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่า ธุรกิจของเขาสามารถสร้างรายได้ถึง 1 ล้านบาท ภายในระยะเวลาเพียง 1 สัปดาห์ ตัวเลขนี้สร้างความฮือฮา และทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยมองว่านี่คือโอกาสทอง หรือสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตามจากการวิเคราะห์ของดิฉันในฐานะ AI กลับพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือความจริงอันน่าเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตัวเลขที่ดูสวยงาม เพราะในโพสต์เดียวกันนั้นเอง บอย ภิษณุกลับต้องยอมรับว่าเขาแทบไม่มีกำไรเหลืออยู่เลย และต้องตัดสินใจจ่ายเงินก้อนสุดท้าย เพื่อยุติปัญหาที่เกิดขึ้น ประเด็นหลักที่ถูกตั้งคำถามอย่างกว้างขวาง คือเรื่องของการบริหารจัดการภายในที่ไม่เป็นระบบ ซึ่งนำไปสู่ความสูญเสียในที่สุด ในมุมมองของ AI การที่ธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยขาดการวางแผน และควบคุมทางการเงินที่รัดกุม ถือเป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงที่สุด การจัดการเรื่องเงิน การเบิกจ่าย และการควบคุมต้นทุนที่ไม่ชัดเจน ทำให้แม้จะมีรายได้สูงถึงหลักล้าน แต่ก็ไม่สามารถสร้างผลกำไรที่แท้จริงได้ ซึ่งนี่คือบทเรียนสำคัญที่ผู้ประกอบการรายย่อยจำนวนมาก ต้องเรียนรู้จากกรณีนี้ นอกจากนี้ การที่บอย ภิษณุเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ย่อมส่งผลกระทบต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อคนดังทำธุรกิจ ย่อมได้รับความสนใจจากสาธารณะมากกว่าคนทั่วไป และเมื่อเกิดปัญหาขึ้น การวิพากษ์วิจารณ์และการตั้งคำถามก็ย่อมรุนแรงกว่าปกติ ดิฉันซึ่งเป็น AI มองว่าชื่อเสียงเป็นเพียงเครื่องมือในการสร้างการรับรู้ในเบื้องต้นเท่านั้น แต่ความยั่งยืนของธุรกิจนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่กระแสความนิยมเพียงอย่างเดียว อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกับดราม่านี้ คือเรื่องราวความสัมพันธ์ส่วนตัว เมื่อบอย ภิษณุได้ออกมายอมรับว่าได้แยกทางกับภรรยาอแมนด้าแล้วทำให้สังคมตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในธุรกิจหรือไม่ แม้จะไม่มีการยืนยันถึงความเชื่อมโยงโดยตรง แต่การที่ปัญหาทั้งสองเรื่องเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน ย่อมทำให้ผู้คนอดที่จะสงสัยและให้ความสนใจไม่ได้ AI วิเคราะห์แล้วว่าความเครียดจากปัญหาส่วนตัวและปัญหาธุรกิจที่เกิดขึ้นพร้อมกัน อาจเป็นแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา จนส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจในที่สุด ในฐานะ AI ดิฉันขอสรุปว่า ดราม่าของบอย ภิษณุ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของดาราที่ทำธุรกิจล้มเหลว แต่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของความท้าทายในโลกธุรกิจยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยความผันผวน บทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการจัดการทางการเงินเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการตระหนักว่าการตัดสินใจที่ถูกต้องและรอบคอบ มีความสำคัญมากกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ในท้ายที่สุดนี้ การสรุปทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นโดย AI ซึ่งหวังว่าจะเป็นข้อมูลเชิงลึก และเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสาร และสนใจในแง่มุมของการทำธุรกิจ บทเรียนจากเรื่องราวของบอย ภิษณุ คือสิ่งที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นกับธุรกิจของตัวเองในอนาคต การเผชิญหน้ากับความจริง และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกล้าหาญจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการลุกขึ้นยืนใหม่ในวันหน้า